สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการต่อใช้งานโซลาร์เซลล์ให้ได้ผล 100% นะครับ การที่จะต่อ inverter เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เข้ากับแผงโซลาร์ต่อยังไงนะครับ ให้ได้ผล 100% ต่อยังไงไม่ให้เสียนะครับ ต่อยังไงให้ใช้ได้ ต่อยังไงก็ต่อไม่ผิดนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้เรามีความลับมาเฉลยครับ ก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะต่อระบบไม่ให้มีการผิดพลาดนะครับ ไม่ให้มีข้อผิดพลาด เราต้องทราบศัพท์นะครับที่จะใช้ในการวัดนะครับ ทุกๆ step ในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้การวัดค่าตรวจสอบนะครับ ก่อนทำการเชื่อมต่อเข้าระบบเนี่ย ถูกต้องนะครับ ถ้าการวัดค่าถูกต้องนะครับ ต่อสายถูกต้องนะครับ ระบบก็จะไม่เสีย เครื่องก็จะไม่เสีย ต่อยังไงก็จะไม่เสีย นะครับ ค่าแรกนะครับที่เรามาดูกันก็คือค่าโวลต์นะครับ ค่าโวลต์ โวลต์เนี่ยก็คือหน่วยของแรงดันไฟฟ้านะครับ เปรียบเสมือนน้ำนะครับ น้ำที่เก็บอยู่ในที่สูงเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะตกลงมา ถ้าเกิดน้ำนะครับอยู่ในที่สูงมากๆนะครับ พอเวลาตกลงมาเนี่ยนะครับ โดนตัวเราเนี่ยก็จะเจ็บมากนะครับ ก็เปรียบเสมือนแรงดันไฟฟ้านะครับ แรงดันที่สูงมากๆนะครับ พอเวลาเปิดใช้งานนะครับ ก็จะให้ค่าศักย์ไฟฟ้าที่สูงนะครับ หรือพอเวลาเกิดความเสียหาย ก็จะเกิดอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะต่อค่าแรงดันไฟฟ้าให้ถูกต้อง การต่อแรงดันไฟฟ้าเมื่อต่อผิดนะครับ จะทำให้ inverter หรือว่าตัวชาร์จโมดูลนะครับ หรือว่า charge controller เสีย ต่อสลับขั้วก็จะทำให้เสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การต่อ ให้โวลต์ถูกต้องเนี่ย คุณจะต้องเช็คนะครับ เช็คโวลต์ให้ถูก เช็คค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ ว่าอยู่ใน ค่าที่ inverter นะครับ หรือเครื่องเนี่ยรับได้รองรับได้นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายไฟให้ถูกต้อง ขั้วบวกก็ไปเข้าขั้วบวก ขั้วลบก็ไปเข้าขั้วลบนะครับ ต่อไปนะครับก็คือแอมป์นะครับ ค่าแอมป์ก็คือค่าหน่วยของกระแสไฟฟ้า หน่วยของกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนนะครับว่าน้ำเนี่ยถ้าไหลในท่อเล็กนะครับ น้ำก็ออกมาน้อย ถ้าน้ำไหลในท่อใหญ่นะครับ น้ำก็ออกมาเยอะ ก็เปรียบเสมือนกระแสครับ ถ้ากระแสมากๆ ก็จะใช้สายไฟเส้นใหญ่ นะครับ กระแสน้อยๆนะครับ ก็สามารถใช้สายไฟเส้นเล็กได้ เพราะฉะนั้นการต่อระบบที่ถูกนะครับก็จะทำให้กระแสนะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยเดินไหลดี แต่ถ้าเกิดการต่อผิดล่ะครับ ก็จะทำให้ระบบเนี่ยเสียหาย ยิ่งแอมป์เยอะๆนะครับทุกคนเนี่ยชอบนะครับ Solar Charge Controller ที่แอมป์เยอะๆนะครับ80 แอมป์บ้าง50 แอมป์บ้างใช่ครับทุกคนชอบแอมป์เยอะๆแต่ถ้าเกิดต่อถูกก็จะได้ค่าแอมป์ที่มากนะครับใช้งานได้สะดวกแต่ถ้าคุณต่อผิดเมื่อไหร่นะครับ แอมป์เหล่านั้นนะครับกระแสเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นความเสียหายนะครับที่กระแสที่คุณต่อผิดเนี่ยเข้าไปทำลายล้างระบบวงจรหรือเครื่องของคุณ เพราะฉะนั้นต้องต่อกระแส นะครับ ตามค่า ที่ระบุไว้นะครับบนอินเวอร์เตอร์หรือบนเครื่องให้ถูกต้อง นะครับต่อสายไฟบวกขั้วบวกขั้วลบให้ถูกต้องนะครับ อันที่3นะครับก็คือวัตต์นะครับวัตต์คือหน่วยของกำลังไฟฟ้านะครับซึ่งถ้าเกิดเราหาความสัมพันธ์นะครับของทั้ง3ค่านี้นะครับ กำลังไฟฟ้าก็จะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าคูณกับ กระแสไฟฟ้า นะครับหรือ P เท่ากับ V คูณ I นะครับบางคนอาจจะคุ้นๆนะครับว่าโอเคเคยเรียนตอนสมัยม.ต้นนะครับม.ปลายหรือว่า เรียนตอนวิชาฟิสิกส์1นะครับตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับซึ่ง ใช่ครับเราใช้เวลานะครับในการดูวิดีโออันนี้นะครับเรียนรู้ นิดนึงนะครับ ตั้งใจนะครับใจเย็นๆนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปต่ออินเวอร์เตอร์นะครับต่อยังไงก็ ไม่มีพังไม่มีพลาดนะครับ แน่นอนครับการเรียนรู้ก็จะต้องอาศัยนะครับความตั้งใจนะครับเวลานะครับแล้วก็ใจเย็นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่คุณจะ ศึกษานะครับให้มั่นใจก่อนที่จะไปต่อระบบเนี่ยนะครับจะทำให้ระบบไม่เสียด้วยนะครับแล้วคุณก็มีความมั่นใจในการต่อระบบด้วยนะครับ การวัดไฟนะครับเรามาดูอันแรกก็คือการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงนะครับเพราะฉะนั้นการเซตโหมดของเครื่องเนี่ยจะต้องเซตให้ถูก เราเห็นมิเตอร์นะครับเครื่องวัดไฟที่เป็นแบบอนาล็อกนะครับที่เป็นเข็มอันเนี้ยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะวัดโวลต์นะครับค่าแรงดันไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงที่ใช้ต่อสำหรับระบบโซลาร์เซลล์คุณต้องเลือกเป็นสัญลักษณ์แบบ อันนี้นะครับเป็นแบบนี้ก็คือ V นะครับตัว V แล้วก็มีขีดทึบนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นขีดไข่ปลา อันนี้หมายความว่าการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าที่เป็นกระแส ตรงนะครับที่เป็นกระแสตรง และเรามาดูมิเตอร์นะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นว่าเป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกนะครับเลือกโหมดให้อยู่ในตัว รูปที่ผมไฮไลท์เป็นสี่เหลี่ยมสีเหลืองอันนี้นะครับ ก็คือค่า V ที่มีเส้นขีดทึบแล้วก็ขีดไข่ปลา นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคน เลือกโหมดนะครับ หรือว่าเลือกการวัด ของมิเตอร์ ทั้งแบบอนาล็อกแบบเข็ม แล้วก็แบบดิจิตอลที่เป็นตัวเลขได้ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟนะครับ เราจะใช้มิเตอร์ในการวัดไฟนะครับ ในการที่จะยืนยันว่า ไฟที่เรากำลังจะต่อเนี่ยนะครับ ถูกต้องตามที่เครื่อง inverter เนี่ยรองรับ ตามเครื่องนะครับ ตามค่า charger หรือตัว Solar Charge Controller ที่รองรับ เพราะฉะนั้นการต่อยังไงก็จะต่อไม่ผิด นะครับ การต่อยังไงก็จะต่อไม่ผิด ซึ่ง step ในการต่อเนี่ยนะครับ คุณจะต้องต่ออะไรครับ จะต้องเริ่มที่แบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้ากับ inverter ก่อนเสมอ นะครับ การต่อแบตเตอรี่เข้ากับ inverter ก่อนเนี่ยทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยนะครับ พวก PC นะครับ พวกCPU นะครับ พวกไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆ จะถูกปลุกให้ตื่นนะครับ หลังจากที่คุณต่อแบตเตอรี่ พอสมองของระบบทำงานนะครับ คุณจะต่ออะไรหลังจากนี้นะครับ ก็จะไม่พังไม่เสีย นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกนะครับ เราจะต้อง รู้นะครับก่อนว่าแบตเตอรี่นะครับที่เราใช้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่กี่โวลต์ นะครับ ว่าแรงดันของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่กี่โวลต์ ซึ่งแบตเตอรี่ 1 ลูกโดยทั่วไปนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ 12 โวลต์ โดยปกติแรงดันจะอยู่ที่ 12 โวลต์ วัดอย่างไรนะครับ วัดโดยการเอามิเตอร์นะครับ ขั้วบวกนะครับ ก็คือตัวที่ต่อจากสาย V เนี่ยนะครับ V มาเข้าขั้ว บวกนะครับ หรือสายสีแดงเนี่ยมาเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ ดูสัญลักษณ์บนแบตเตอรี่ครับ เขาจะเขียนว่าเป็นขั้วบวก คุณก็เอาสายสีแดงเนี่ยมาจิ้มนะครับ ตรงขั้วบวกของแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็เอาสายสีดำนะครับ หรือพอร์ตที่เขียนว่า COM เนี่ยนะครับ มาต่อกับสายสีดำแล้วก็เอาไปจิ้มตรงขั้วลบของแบตเตอรี่ ดูสัญลักษณ์บนแบตเตอรี่ครับ บนแบตเตอรี่จะมีขั้วลบ นะครับ จะได้ 12 โวลต์ นะครับ จะได้ 12 โวลต์ หรือถ้าเกิดคุณมีแบตเตอรี่ชนิดอื่นๆนะครับ คุณก็ต้องทำการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าก่อนเสมอ นะครับ เรามาดูการวัดอนาล็อกบ้างนะครับ การวัดแบบเข็มนะครับ คุณก็ต้องตั้งค่า โวลต์นะครับ ให้รองรับอยู่ในช่วงที่แรงดันที่คุณจะวัดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ สายสีแดงก็มาเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ สายสีดำก็มาเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ และอ่านค่า นะครับ บางท่านนะครับอาจจะใช้ดิจิตอลนะครับเพราะว่าดูง่ายนะครับบางท่านอาจจะเคยชินกับอนาล็อกนะครับก็สามารถใช้อนาล็อกและอ่านตามสเกลนะครับอ่านตามสเกลที่อยู่ทางด้านบนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะสอดคล้องกับ ช่วงของค่าแรงดันไฟฟ้าที่คุณจะวัดที่คุณตั้งนะครับอยู่บนพื้นที่ที่ผมวงสีเหลืองนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับในกรณีนี้นะครับหรือว่าแบตเตอรี่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น 12 โวลต์นะครับจะเป็น 12 โวลต์ซึ่งถ้าเกิดผมวัดแบต 1 ลูกผมต้องวัดได้ 12 โวลต์ ถ้าวัดได้ค่าอื่นแสดงว่ามีความผิดปกติละ นะครับมีความผิดปกติละ แล้วถ้าเกิดเราจะต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ก่อนที่จะต่อเข้าระบบสมมุติว่า inverter เนี่ยบอกว่า รองรับระบบ 12 โวลต์นะครับคุณก็จะต้องวัดแบตเตอรี่แบบนี้นะครับก็คือเอาขั้วบวก มาจิ้มที่ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเอาสายสีดำไปจิ้มที่ขั้วลบของแบตเตอรี่แล้ววัดได้ 12 โวลต์แสดงว่าอันนี้คุณต่อแบตเตอรี่ถูกต้องแล้วนะครับพร้อมที่จะต่อเข้ากับ inverter นะครับพร้อมที่จะต่อเข้ากับตัว hybrid โซล่า อินเวอร์เตอร์นะครับหรือว่าเป็น hybrid โซล่า UPS นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ คุณต้องวัดนะครับวัดแบตเตอรี่ก่อนเสมอ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้ ความจุของแบตเตอรี่ที่มากขึ้น นะครับอยากสำรองไฟให้มากขึ้นโดยที่ยังเป็นระบบ 12 โวลต์อยู่เนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะต่อแบตเตอรี่แบบขนานนะครับทางด้านขวามือนี้นะครับคุณจะเห็นว่าแบตเตอรี่ลูกที่1นะครับกับแบตเตอรี่ลูกที่2เนี่ยขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่1ไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่2นะครับขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่1ไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่2แบบนี้เราเรียกว่าต่อแบตเตอรี่แบบ ขนานนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเอามิเตอร์มาวัดเนี่ยนะครับคุณก็จะยังได้ค่าแรงดันไฟฟ้าที่ 12 โวลต์ นะครับก็ยังได้แรงดันไฟฟ้าที่ 12 โวลต์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการอยากได้ ความจุนะครับหรือว่าระยะการสำรองไฟที่มากๆโดยที่ยังเป็นระบบ 12 โวลต์อยู่คุณก็สามารถต่อขนานแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เอาขั้วบวกของลูกแรกไปต่อกับขั้วบวกของลูกที่2ไปต่อกับขั้วบวกของลูกถัดไปขั้วลบของลูกแรกไปต่อกับขั้วลบของลูกที่2ไปต่อกับขั้วลบในลูกถัดไปนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งการต่อแบตเตอรี่แบบ 24 โวลต์ล่ะนะครับ ก็คือระบบ inverter เนี่ยจะมีทั้ง 12 24 นะครับ 48 การต่อแบตเตอรี่แบบระบบ 24 โวลต์ทำยังไงนะครับก็คือเอาแบตเตอรี่มา 2 ลูกนะครับเอาแบตเตอรี่มา 2 ลูก โดยทั่วไปแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 12 โวลต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาแบตเตอรี่มา 2 ลูกแล้วต่อในลักษณะนี้ก่อน เห็นไหมครับต่อในลักษณะนี้ก่อนก็คือเอาขั้วบวก นะครับของลูกที่2เนี่ยมาต่อกับขั้วลบของลูกแรก นะครับ เอาขั้วบวกของลูกที่2เนี่ยมาต่อกับขั้วลบ ของลูกแรกแล้วคุณก็ทำการวัดไฟ นะครับวัดไฟในที่นี้นะครับก็คือเอาขั้วบวกนะครับหรือว่าสายสีแดงจากมิเตอร์เนี่ยมาจิ้มที่ขั้วบวกของลูกแรกนะครับแล้วก็เอาสายสีดำจากมิเตอร์เนี่ยไปจิ้มที่ขั้วลบของลูกที่2ซึ่งค่าแรงดันไฟฟ้าในที่นี้คุณควรจะได้ที่ 24 โวลต์ การต่อแบตเตอรี่แบบนี้นะครับเรียกว่าการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมนะครับการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมซึ่งค่าที่ได้นะครับจากการอนุกรมแบตเตอรี่2ลูกจะอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณต่อระบบ inverter ที่ใช้ระบบ 24 โวลต์คุณควรจะต่อแบตเตอรี่ให้ได้ 24 โวลต์ก่อนและก็เอามิเตอร์มาวัด นะครับเอามิเตอร์มาวัดว่าได้ค่าแรงดันที่ถูกต้องหรือไม่ถ้าค่าแรงดันถูกต้องที่ 24 โวลต์คุณก็พร้อมที่จะต่อเข้ากับ inverter ครับ การทำแบบนี้นะครับจะต่อยังไงจะต่อกี่ครั้งนะครับต่อกี่รอบก็ไม่เสีย นะครับระบบก็ไม่เสียไม่มีวันเสียนะครับจะต่อเข้ากับ inverter inverter ก็ไม่เสียจะต่อเข้ากับ Solar Charge Controller Solar Charge Controller ก็ไม่เสีย นะครับโอเคนะครับต่อแบตก่อนเสมอนะครับต่อไปนะครับถ้าเกิดคนที่ใช้ระบบ 24 โวลต์แล้วบอกว่าอยากได้ ความจุนะครับอยากได้แบตที่เก็บไว้เยอะๆนะครับเก็บไว้ใช้งานมากๆนะครับก็ทำยังไงนะครับก็เหมือนเดิมครับเอาแบตเตอรี่ลูกที่1กับลูกที่2มา อนุกรมกัน นะครับก็คือเอาขั้วบวกของลูกที่2นะครับไปต่อกับขั้วลบของลูกแรก นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆต่อให้ถูกนะครับต่อไปนะครับเอาแบตลูกที่3กับลูกที่4นะครับเอาขั้วบวกของลูกที่4ไปต่อกับขั้วลบของลูกที่3โอเคนะครับใจเย็นๆต่อนะครับต่อแบบนี้ต่อให้ถูกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เอาสายขั้วบวกของลูกที่1ไปต่อกับขั้วบวกของลูกที่3นะครับ เอาสายต่อจากขั้วลบของลูกที่2ไปต่อกับลูกที่4เป็นแบบนี้ ค่อยๆทำนะครับตอนที่จะต่อระบบนะครับค่อยๆต่อนะครับเสร็จแล้วต่อเสร็จเรียบร้อยก็ทำการวัดไฟ นะครับมิเตอร์นะครับก็เอาสายสีแดงจากมิเตอร์เนี่ยมาจิ้มที่ขั้วบวก นะครับของลูกที่1แล้วก็เอาสายสีดำนะครับมาจิ้มกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับก็เป็นลูกที่2นะครับหรือว่าจะเป็นลูกที่4ก็ได้นะครับปลายหนึ่งจิ้มที่ลูกที่1นะครับที่ขั้วบวกปลายหนึ่งจิ้มที่ลูกที่2หรือลูกที่4ที่ขั้วลบก็ได้ ค่าแรงดันไฟฟ้าที่คุณวัดได้จะต้องเท่ากับ24โวลต์ นะครับถ้าวัดได้ประมาณนี้แสดงว่าคุณต่อถูกต้องพร้อมที่จะต่อเข้ากับ inverter พร้อมที่จะต่อเข้ากับตัว Solar Charge Controller แล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่คุณวัดค่า นะครับ ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วเป็น 24 โวลต์นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ แล้วคุณก็วัดค่าด้วยมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดได้ 24 โวลต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถต่อเข้ากับ inverter นะครับที่เป็นระบบ 24 โวลต์ สีแดงนะครับ สีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ ต่อขั้วบวกจากแบตเตอรี่ไปเข้าที่ขั้วบวกของ inverter ก่อน นะครับ ค่อยๆต่อนะครับ สายสีแดงจากแบตเตอรี่ไปต่อ ที่ขั้วบวกนะครับ ที่ขั้วบวกของ inverter นะครับ และก็จากขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ใช้สายสีดำไปต่อที่ขั้วลบของ inverter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ inverter ของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นระบบ นะครับที่ใช้งาน ที่เป็น hybrid solar inverter หรือว่า UPS ของ Dr. Green เนี่ยนะครับ หลังจากที่ต่อแล้วเนี่ยปุ๊บ หน้าจอก็จะเริ่มตื่นขึ้นมานะครับ พร้อมที่จะ ทำงานแล้วนะครับ ซึ่ง อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณต่อระบบถูกต้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือทวนอีกทีนะครับ คุณต่อแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ วัดไฟของแบตเตอรี่ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นเนี่ยค่อยต่อสายนะครับ สายจากขั้วบวกนะครับ ใช้สีแดงจากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็ไปเข้าที่ขั้วบวกของ inverter ต่อจากขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ที่เป็นใช้สายสีดำนะครับ ไปเข้าที่ขั้วลบของ inverter นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในกรณีที่ถ้าเกิดคุณต่อใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ คุณก็จะต้องวัดโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมานะครับ เวลาเราทำการวัดเราจะได้ค่า voltage หรือว่าแรงดันไฟฟ้าของในลักษณะที่เป็น สถานะของ Open Circuit Voltage นะครับ Open Circuit Voltage หรือว่า VOC ซึ่งยกตัวอย่างนะครับของแผงโซลาร์เซลล์อันนี้เนี่ยเท่ากับ 39.5 โวลต์ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดคุณใช้มิเตอร์มาต่อแล้วเนี่ยนะครับ ควรจะได้ค่าตามนี้หรือใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอนาล็อก ถ้าเกิดเป็นดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดิจิตอลก่อน เราปรับมาอยู่ที่ตัว V นะครับ ตัว V ที่มีขีดทึบนะครับ แล้วก็ไข่ปลา นะครับ ที่เราเคยคุยกันนะครับว่าเป็นการวัด voltage ที่เป็นไฟกระแสตรงนะครับ ที่เป็นไฟ DC นะครับ สายไฟสีแดงนะครับ จากมิเตอร์ไปเข้าที่หัว MC4 นะครับ แล้วก็ ที่เป็นขั้วบวกนะครับที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ สายสีดำนะครับไปเข้าขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็คือไปจิ้มที่ MC4 เหมือนกัน นะครับซึ่งตรงแผงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต่อสายมิเตอร์ไปวัดให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวัดได้ประมาณ 39.5 หรือ 40 โวลต์เนี่ยแสดงว่า ถูกต้องโอเค แผงของคุณพร้อมแล้วครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอนาล็อกนะครับก็ปรับมาที่การวัดไฟ DC นะครับสายสีแดงไปเข้าขั้วบวกที่แผงสายสีดำไปเข้าขั้วลบที่แผงนะครับค่าที่วัดได้จะต้องอยู่ที่ประมาณ 39.5 หรือ 40 โวลต์นะครับแสดงว่าตรงนี้คุณพร้อมที่จะต่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการ ที่จะต่อระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเมื่อกี้คุณต่อแบตเตอรี่แล้วใช่ไหมครับต่อรอไว้แล้วนะครับคุณเตรียมแผงนะครับแล้วก็วัดไฟของแผงนะครับซึ่ง voltage นะครับไฟก็คือการวัดแรงดันไฟฟ้าหรือ voltage ที่ได้เนี่ยตัว VOC หรือว่าเป็น Open Circuit Voltage หรือบางท่านเรียกว่าโวลต์ลอยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 39.5 หรือ 40 โวลต์นะครับวัดให้ถูกต้องถ้าวัดได้ค่าประมาณนี้แล้วนะครับก็เอามา แผงเนี่ยมาต่อกับอินเวอร์เตอร์ นะครับค่อยๆต่อนะครับขั้วบวกใช้สีแดงนะครับมาต่อเข้ากับขั้วบวกของอินเวอร์เตอร์ขั้วลบจากแผงใช้สีดำมาต่อกับขั้วลบของอินเวอร์เตอร์เพียงแค่นี้เองนะครับระบบของคุณก็จะ ต่อใช้งานได้อย่างถูกต้อง นะครับก่อนที่จะเปิดสวิตช์นะครับไล่สายเช็คดูให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสายที่ต่อเนี่ยแน่นหนาดีหรือยังนะครับต่อหมุนแน่นหรือยัง tighten นะครับหมุนแน่นไขให้แน่นนะครับเพราะว่ากระแสไฟที่เกิดจากการ spark นะครับก็คือการไขไม่แน่นนะครับรอยการ arc การไหม้ก็เกิดจากการที่ไขไม่แน่นนะครับไฟจะกระโดดทำให้เกิดความร้อนนะครับนอกจากเกิดความร้อนแล้วเนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียของระบบด้วยบางคนบอกว่าต่อแผงเนี่ยทำไมไฟเข้าน้อยจังสรุปว่าต่อไม่แน่นนะครับทำให้เกิดค่าสูญเสียเพราะฉะนั้นการทำระบบโซล่าใจเย็นๆนะครับค่อยๆต่อค่อยๆเช็คห้ามโมโหเด็ดขาดนะครับใครโมโหใครอารมณ์เสียไปผ่อนคลายก่อนนะครับไปนั่งสมาธิก่อนนะครับไปเล่นกับลูกๆก่อนหรือว่าไปนั่งให้อาหารตกปลาหรือว่าไปเดินเล่นก่อน หลังจากอารมณ์ดีนะครับใจเย็น ค่อยมาต่อใหม่ นะครับค่อยมาต่อใหม่ โอเคนะครับทุกๆคนนะครับจะต้องมีความอดทนนะครับที่จะต้องเรียนรู้ทุกๆอย่างนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุณได้เรียนรู้นะครับจากวิดีโอนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะต่อได้อย่างถูกต้องนะครับต่อโซล่าก็ต่อได้ถูกนะครับพอคุณเช็คระบบทุกอย่างคุณก็เปิดสวิตช์ของระบบขึ้นมา นะครับ เปิดสวิตช์ของระบบขึ้นมาคราวนี้ก็จะใช้งานได้ตามปกติ นะครับ เห็นไหมครับว่า step การ ต่อนะครับ การเชื่อมต่อใช้งานเนี่ยง่ายนิดเดียวเอง นะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็ได้ DIY นะครับต่อเองใช้เองที่บ้านนะครับ เพราะว่าในสภาวะ โรคโควิดนะครับ19 ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ หลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะพบปะนะครับ แล้วก็มี physical distance นะครับ แล้วก็ พยายามไม่ให้ใครที่แปลกหน้าเนี่ยเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการดีครับที่เราได้ใช้เวลานะครับในช่วงนี้นะครับที่ อยู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะ ลดการแพร่กระจายของโรคเนี่ย มา เรียนรู้นะครับในการที่จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าเป็น โซลาร์ไฮบริด UPS ของ Dr. Green เนี่ยนะครับก็จะช่วยในการลดค่าไฟนะครับของคุณด้วย โดยการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็อีกในมุมนึงเนี่ยเครื่องเนี่ยก็ยังเป็น UPS ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยป้องกันนะครับเครื่องไฟฟ้าดับหรือว่าคอมพิวเตอร์ดับตอนที่ ไฟฟ้านะครับ จาก การไฟฟ้าเนี่ยดับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ประโยชน์ 2 เด้งเลย 1 ก็คือใช้ไฟฟรีจากโซล่า2ก็คือเป็น UPS นะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยเป็น Hybrid Off Grid ด้วยนะครับ เรามาพบกันตอนหน้าครับกับการวัดไฟแบบการวัดกระแสนะครับ แต่ว่าการวัดนะครับที่ critical นะครับที่จำเป็นจริงๆ มากๆขั้นต้นเลยทีเดียวเนี่ยก็คือการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าคุณสามารถวัดแรงดันไฟฟ้าได้ตามที่เราคุยกันในวิดีโอนี้แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็จะต่อถูกต้องไม่มีวันเสียนะครับ ต่อยังไงก็ต่อถูกไม่ว่าจะเป็นระบบของ Dr. Green ไม่ว่าจะเป็นระบบอื่นๆ ก็ตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ